บริษัทสุพรรณบุรีจำกัด
เกณฑ์ลงพนักงานมา เข้าแถวอย่างดี เลยเลยเตรียมม้วนไว้ที่ไหนได้สักม้วนนะอันนี้ต้องหมดละ
ร้อนมากนะ นะ มันไม่ร้อนมากหรือนี่ตรงนั้นก็ไม่ ไม่ร้อนมากหรือ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน เหรอผมมองดูคนต่ำ โอ้ไหน
พันกว่าคน
มากมายนะได้ยินไหม
ได้ยินป่ะฮะ ฟังเลย
ได้ยินไหม วันนี้เวลานี้ได้มาเยี่ยมโรงงานของท่านผู้ใจบุญ คุณอะไรลืมชื่อ
โรงงานสุพรรณฟุตแวร์ค่ะ
นะ
โรงงานสุพรรณฟุตแวร์ค่ะ
เออโรงงานสุพรรณ เอาแค่นี้พอแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะ
โรงงานสุพรรณ
ค่ะ
วันนี้ เป็นผู้ใจบุญกว้างขวางถึงมีบริษัทบริวารมาก คนคับแคบตีบตันเป็นเศรษฐีก็ไม่มีบริษัทบริวารไม่มีเพื่อนฝูง คน ที่มีจิตใจกว้างขวางดูบริษัทบริวารนี่ก็แสดงถึงน้ำใจ ผู้เป็นหลักใหญ่นั้นเป็นคนใจบุญใจกว้างใจขวางเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้อภัยกัน อยู่กันได้ทั่วไปมนุษย์เรา ใครมีจิตใจกว้างขวางมีบริษัทบริวารมากไปที่ไหนคนติดคนพันติดมีความอบอุ่นชื่นใจ นี่ก็ หัวหน้าพี่น้องทั้งหลายที่เป็นเจ้าของโรงงานนี้เรียกว่าเป็นคนใจบุญ หลวงตาอ่านตามนี้ก็พอทราบได้ คนไม่มีคนไม่ใช่คนใจบุญแล้วจะไม่มีใครมาเกี่ยวข้องเงินเป็นกองเท่าภูเขาก็ไม่มีความหมายออกจากใจนี่เท่านั้น ใจเป็นผู้กว้างขวาง สัตว์ประเภทนั้นจะมีจำนวนมากที่เข้ามาถึงตัวอย่างย่อๆเช่นเวลาท่านเป็น เสวยชาติเป็นสัตว์นะ ท่านถ้าบริษัทบริวารไปเที่ยวหากิน ไปก็ไปเจอเอาพวกนายพรานเขาดักอยู่ข้างหน้า หาทางออกไม่ได้ โจรตรอกเวลานั้น ท่านเลยต้องยอมเสียสละรีบประกาศบริษัทบริวารทันที ว่าเราจะเป็นผู้สละกายเพื่อท่านทั้งหลาย เราจะวิ่งผ่านไปตรงที่หน้า นายพรานที่เขาดักเป็นแถวนั้น และเวลาเราวิ่งผ่านนั้นเขาจะตกตะลึงเขาจดจ้องดูเราคนเดียวแล้วพวกเธอท่านทั้งหลายให้วิ่งกลับคืนให้หมดบอกนั่นนะ เพราะว่านั้นแล้วเพราะเพราะพระองค์ที่เป็นหัวหน้าสัตว์วิ่งตัดวิ่งตัดนี้ไปให้เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจพวกนายพรานทั้งหลายก็จดจ้องในสัตว์ตัวเดียวนะ นายพรานมีอะไรจดจ้องสัตว์ยิงก็ยิงไม่ทันก็หลบไปนี่หลบไปนั่นวิ่งเข้าหานายพรานด้วยนะแทนที่จะวิ่งออกก็วิ่งเข้าหานายพรานที่นี่จะยิงตัวนี้ก็จะถูกนายพรานตัวนั้นจะยิงว่าถูกแล้วเนี่ยสัตว์ตัวนี้วิ่งผ่านไปหมดไม่ได้กลัวนายพรานนะ วิ่งเข้าหานายพรานตัดโน้นตัดนี้ไปในท่ามกลางนายพรานเลยยิงไม่ได้นะสัตว์นั้นแตกหนีไปหมดสุดท้ายท่านหลบหลังออกไปได้เพราะเขาตกตะลึงเลยยิงไม่ได้ท่านเลยผ่านไปนี่เห็นไหมความเป็นหัวหน้าเสียสละกระทั่งชีวิตเพื่อเพื่อนฝูง นี่ความเป็นหัวหน้าก็ต้องมีความเสียสละเพื่อ บรรดาบริษัทบริวารทั้งหลาย วันนี้หลวงตาได้มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายให้ไปต่างคนต่างมีความเห็นอกเห็นใจกัน คนมีจำนวนมากมีหัวใจทุกคนทุกคน มีความคิดเห็นต่างๆกันกิริยาที่แสดงออกอาจจะมีขัดมีแย้งต่างกันแต่อย่างไรก็ตาม ให้มีความให้อภัยกันเสมอ อย่า ถือดีถือเด่นยิ่งดียิ่งเด่นกระจกไปเลียเลียแข้งเลียขาเจ้านายแล้วเหยียบย่ำทำลายคนอื่นอย่างนี้ไม่ดีพวกเราทั้งหลาย เราทั้งหลายเป็นผู้น้อย ให้เป็นผู้มีน้ำใจต่อเจ้านายซื่อสัตย์สุจริตต่อเจ้านายด้วย และมีความให้อภัยต่อกันและกันไม่ถือสีถือสากันอย่างง่ายดายด้วย แล้วเราก็จะพากันอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอนวันนี้ไม่ได้พูดอะไรให้ลูกหลานอะไรฟังนี่ขณะนี้มีแต่ลูกแต่หลานเท่านั้นนี่หลวงตามีอายุแล้วแปดสิบห้าปีก็หกเดือนนี้แล้ว เรานี้จึงเรียกว่าจะว่าลูกก็เลยลูกไปเสียว่าหลานนั้นพอดี พวกรุ่นลูกรุ่นหลานเหล่านี้วันนี้พูดให้ พวกหลานทั้งหลายฟัง ให้มีความให้อภัยกัน มีความ เห็นอกเห็นใจกันให้เห็นใจเขาเห็นใจเราอย่าเอาแต่ใจเราเป็นใหญ่กว่าใจเขาอย่างเดียวเป็นการกระทบกระเทือนกันให้เอาใจเขาใจเรามาเทียบเทียมกันทุกคนทุกคนแล้วพอแบ่งสรรปันส่วนให้อภัยกันได้คนเรานะนี่แหละการอยู่ด้วยกันด้วยการให้อภัย ด้วยการช่วยเหลือเสียสละต่อกันนี้เป็นธรรม และอยู่ด้วยกันได้ร่มเย็นเป็นสุขวันนี้พูดเลยลูกหลานทั้งหลายฟังเพียงเท่านี้แหละต่อไปนี้หลวงตาก็จะเริ่มให้ศีลให้พรหรือที่จะถวายอะไรก่อนก็ได้ให้ศีลให้พรทีหลังก็ได้
เอาแล้ว
ขอยุติ
พนักงานมา
การพูดธรรมะเพียงเท่านี้แหละนะ
เอา เอามาปุ้มเลยปุ้มถวายให้หลวงตาเลย ยกแต่ละปุ้มมาเลยอ่ะ ช่วยช่วยกัน พนักงานเกาะทุกคนเลยมาเกาะเลย
เอานี่เอาเอาเอานี่วางเลยเอา วาง เอา
เอาเกาะต่อต่อให้หมด
ต่อกันหมดเลยนะ
เกาะต่อเลยต่อเลยเลย
ต่อกันเลยนะ
เอาหัวหน้าหน่วยถวายแล้วทุกคนก็เกาะต่อ ต่อเลยต่อเลย
เอาเอาห้องถวาย หลวงตาจะให้พร
เรียบร้อยแล้ว
เอาไปก็แล้วจะให้พรนะจะอนุโมทนาให้พรแล้วค่อยเลิกเลิกลากันไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปป จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต เสร็จแล้ว
ส่งจิตประสานน้อมดวงใจใฝ่กุศลมงคลการไม่ต้องกลัวมากน้อยทำบุญทานถวายหลวงตาท่านที่สำคัญคือใจ อยู่อีสานเหนือกลางแดนไกล
วัดเราไม่มีผู้แทน
อยู่ที่ไหน
ผู้แทน
ใจเทิน อยู่ชุมพรสงขลา เชียงรายเชียงใหม่ ถึงเมืองนอกอเมริกาอังกฤษ นิวยอร์กปารีส แอล เอ ไม่ไกล ไกลสุดลาข้ามฟ้ามายังได้ขึ้นชื่อว่าไทยมารอมรวมใจช่วยกัน
นี่แล้วก็เป็น จังหวัด แรกมา
หลวงตายี่สิบเอ็ดชัยนาทแล้วก็กลับวัดใช่ไหมคะ
นะ ก็กลับอุดร สระบุรีเป็นงานสุดท้าย ในงวดนี้ ขยันขยันแต่ละครั้งครั้งนี้ก็ก็ก็ขนาดนั้นว่าเป็นความปลอดภัย ต่อสมบัตินี้ด้วยได้ให้มาร้อยเปอร์เซ็นต์เราพี่น้องชาวไทย ว่ามันจะเป็นใครมาใส่มาได้เงินของศาสนาฝากคนหนักมากเลยนะแล้วพระเป็นผู้นำด้วยพระเป็นเจ้าของการเงินด้วยสมบัติเป็นสมบัติของศาสนารู้ทีเดียว แต่ว่าลงบัญชีไม่ทันพวกนี้นะเข้าใจไหมพวกสกปรกที่มาร่วมร่างเอาเงินของศาสนาไปเป็นของตนนี้จมด้วยกันหมด ไม่มีหวังที่จะได้ จะได้เงินนี้ไปเป็นไปไปประดับตัวกันนะมีแต่ไฟนรกกับเผาหัวกันเท่านั้นพากันเข้าใจไหมนะ หลวงตาที่สอนอันเด็กต่างๆที่ไหนก็มี มีนรกมีสวรรค์มีเห็นไหมเดี๋ยวนี้ เนี่ยต้อง ผู้จะกล่าวขานให้พี่น้องทั้งหลายทราบนะ เรื่องนรกเรื่องบาปเรื่องบุญสวรรค์พรหมโลกนิพพานร้อยเปอร์เซ็นต์มีอย่างนั้น ใครจะอวดดีต่อพระพุทธเจ้าอย่าท้าทายพระเจ้าถ้าไม่อยากตกนรกหรือจะหวงเก่งและอย่าท้าทายพระเจ้านะ นิพพานดาโอเตสิ้นกิเลสแล้วจึงมาสอนสัตว์โลกนะ ไม่ได้สกปรกมอมแมมอะไรเหมือนกิเลสตัวหลอกลวงมา นั่นในกิริยาท่าทางขึงขังเป็นเท่านั้น นี่ละถอดมาจากความจริงมาพูดจึงไม่สะทกสะท้าน ว่านรกไม่มีแต่มาหาเรื่องว่ามีเราเป็นไปไม่ได้ มียังไงเช่นอย่างพบกับพี่น้องทั้งหลายเนี่ยเราเห็นว่ามีเนี่ยเราจะพูดอย่างอื่นไม่ได้ต้องพอมีเวลานี้เรากำลังนั่งประชุมอยู่นี่ก็เห็นกันด้วยกัน แล้วเราเอาพูดเรื่องทั้งหลายมาพูดก็เอาความจริงอย่างนี้มาพูดที่รู้ที่เห็นมาพูด เอานรกมาพูดสวรรค์มาพูดเปรตผีจนพรหมโลก ถึงนิพพานมาพูดก็แบบเดียวกันนี่รู้เห็นประจักษ์เหนือจากประจักษ์ใจแล้วอย่างนี้จะมาพูดจึงไม่สะทกสะท้านต่อการพูดให้พี่น้องหลายทราบโดยทั่วกันนะ เราอาจหาญมากในการพูดเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์ เราขอเรียนโดยตรงว่าเปิดหัวอกเลยไม่มีความสะทกสะท้านเพราะเราได้รู้จริงๆ พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรอะไรเขาหาที่ค้านไม่ได้ท่านสอนนรกมีจริงมันก็เห็นอย่างจังอยู่อย่างนี้ทั้งว่าแต่หลวงตามือเจ้าอะไรเช่นอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้
ถ้าได้
กระโถนนี่มีจริงไหมเนี่ย
ก็ต้องไป
มีคนบอกว่ากระโถนมีเอาไปดูอยู่ไหนกระโถนมาดูดูพอมาเจอกระโถนแล้วมีคัดค้านไหมว่ากระโถนไม่มี นั่นแหละยอมรับกันด้วยเห็นตัวเอง คนคำบอกมายังไม่แน่นะบอกมาคิดมาคิดมาจนกระทั่งถึงมาเห็นจริงๆอ๋อทันทีเลยยอมรับ นี่ก็เหมือนกันนรกท่านบอกไว้ตามแบบตามแผนตำรับตำรานั้นการชี้บอกว่านรกอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้นหลุมเท่านี้หลุม นี่เวลาไปเห็นไปเจอเขาอย่างจังๆแล้วหาที่ค้านไม่ได้เหมือนเราเห็นกับตา หาที่ค้านไม่ได้ หลุมไหนหลุมไหนก็ตามนรกที่พระเจ้าทรงแสดงแล้วไม่เคลื่อนคลาดแม้ในหนึ่งในสามไม่มี ตรงติ่งตรงตรงใครเก่งก็โดดลงไปตูมตามตูมตามเจ้าของเราจะถูกเผา พระพุทธเจ้าไม่ได้ถูกเผานะ สอนพวกเราด้วยความเมตตากลัวจะไปโดนถูกเผาในนรกจึงดึงลากลงมา ตัวไหนมันเก่งตามโลกตัวไหนมันเก่งเอาดื้อ ถ้าจะตกนรก ลงจริงๆถ้าเวลาลงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้แบ่งชั้นแบ่งตนนะ ผู้ที่มันเก่งๆนั้นมันตกนรกเลยท่านสอนด้วยความเมตตา แต่สอนครับแต่ว่า นี่เราดูวิทยาท่าทาง ที่แสดงออกนั้นเราแสดงออกด้วยความกล้าหาญ ตามพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรที่ค้านพระพุทธเจ้าได้เลยมีแต่อ๋ออ๋อเลยพอไปเจอก็อ๋ออย่างนี้เลยอย่างนี้ นั่นแหละเป็นอาหารที่จะมาความรู้จักที่ก่อนที่เรามาแสดงให้เราหลายฟัง เราแสดงด้วยการขอไว้จากใจเราจริงไม่ไปยุ่งยุ่งคำทำตำรานั้นตำรานี้หลวงตาก็ไปเรียนมาแล้วในตำราเป็นมหาก็ไปเรียนมาแล้ว มันลูกจำคำนะ ว่าบาปมีมันก็สงสัยไปเนี่ยความจำมันไม่เป็นสัตว์เป็นจริงเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งใจได้นะความจำนะ ว่าบาปมีก็สงสัยบาปว่าบุญมีสงสัยบุญมี ว่าบุญสงสัย ว่านรกมีสงสัยนรกจะมีหรือไม่มีหนา จนกระทั่งสวรรค์ชั้นพรหมก็สงสัยตลอดไปจนกระทั่งถึงนิพพานสงสัยตลอดไปเวลาภาคปฏิบัติตามรอยที่พระเจ้าทรงสอนไว้ตามเข้าไปรอยอ๋ออ๋อทันทีเลยอ๋ออ๋อเลยที่ยอมบอกจากหน้านั่น บรรดาสาวกทั้งหลาย ยอมพระพุทธเจ้ายอมด้วยตัวไปเห็นเป็นพยานเห็นก็ยอมรับ อ๋อพระพุทธเจ้านั้นสอนอ๋อจริงอย่างนี้ เหมือนวันนี้กระโถนกระโถนพอมาเจอกระโถนมาอ๋อใช่แล้วมีอย่าง อย่างนี้ เพียงแต่ได้ยินเฉยๆไม่ต้องไม่เชื่อนะ อย่างที่ว่าท่านบอกตามในตำราบาปมีบุญมีแล้วมียังไม่แน่นะจนกระทั่งเราขอปฏิบัติลงไปปฏิบัติลงไปนั่นเป็นภาคปฏิบัติเรียกว่าเดินตามรอยเห็นธรรมของท่านที่สอนไว้เดินตามนั้นก็ไปเจอตามที่ว่าตามที่ว่าเป็นนำพัฒนาไป เนี่ยธรรมพระเจ้าจึงเป็นธรรมะชั้นเอก ไม่มีอะไรผสมเราเกิดมาไม่ นับถือศาสนาเรียกว่าโง่ชาติมนุษย์เฉยๆก็เปล่าเกิดมาโดยตรงแรงๆไม่มีความหมายวันนี้พูดมาให้ลูกหลานอะไรฟังนะครับจำมานะ นะ เอาเท่านั้นเอาอีกนะให้พรให้แล้วก็ไปหลวงตาก็จะออกเดินทางต่อไปแล้วนะ แล้วขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาลูกหลานทั้งหลายที่ท่านหัวหน้างานเป็นต้นนะให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองโดยทั่วกันเถิด เอาละ
ผ้าป่าเพื่อการกุศล เพื่อนทุกคนขอจงร่วมใจ เพื่อชาติเพื่อปวงชนไทยคงไว้ลายเลือดสามัคคี ทั่วลาประชารวมใจ เพื่อนพ้องไทยน้ำใจแสนดี ชาติศาสตร์กษัตริย์เรามีความภักดีร่วมกันต้านภัยด้วยรักชาติเหลือขนา รวมหลวงตาสร้างบุญยิ่งใหญ่ ดอลลาร์ทองคำเงินไทยเปรมหัวใจซึ้ง ในผลบุญผ้าป่ากองทุนรวมไทยด้วยหัวใจรักไทยเทิดทูนเพื่อชาติชนไทยไม่สูญร่วมกองทุนสร้างบุญเถิดเอ่ย ผ้าป่าเพื่อการกุศลเพื่อนทุกคนขอจงร่วมใจ เพื่อชาติเพื่อปวงชนไทยคงไว้ลายเลือดสามัคคี ทั่วลาประชารวมใจ เพื่อนพ้องไทยน้ำใจแสนดี ชาติศาสตร์กษัตริย์เรามีความภักดีร่วมกันต้านภัยด้วยรักชาติเหลือขนาร่วมหลวงตาสร้างบุญยิ่งใหญ่ ดอลลาร์ทองคำเงินไทยเปลมหัวใจซึ่งในผลบุญผ้าป่ากองทุนรวมไทยด้วยหัวใจ รักไทยเทิดทูนเพื่อชาติชนไทยไม่สูญร่วมกองทุนสร้างบุญเถิดเอ่ย